อ๋อ หู ร้อนมากเลย อ๋อวันนี้ผมทำคลิปหลายเติบเด้อ <laughs> อ๋อ หลายเติบนะครับ โอ้ อ่าอย่าเฝ้าขี้เดียดนะครับ อืม เพราะว่า โอ้ย หนวดมันก็เริ่มละเลอะเลือนไปหมดแล้วอะ่ะ เซ็ตเหงื่อหลายโพด <laughs> อย่าถือสาผมนะครับ เอฟ ซี ขอมาเอ่อ เอฟ ซี ขอมานี่ เมื่อวานเมื่อวานก่อน เมื่อวานก่อนเป็นเอ่อเป็นหญิงสาวโสด เอาเป็นหญิงสาวโสดไปแล้วนะอืม วันนี้เป็นเอ่อ เบาเบาโสด เบาโสดยังไม่มีเมียนะเออ ยังไม่มีเมีย อ่ามีแต่ลูก อืม มีแต่ลูกไม่มีเมีย เออ ฟังเอาเด้อโทนฟังเอาเด้อ <laughs> โอ้ย เอาผมหล่อไหมวันนี้น่ะ อืม ผมหล่อไหมเออ ถ้าคิดว่าผมหล่อนะอย่าลืมให้หัวใจผมด้วยนะ เออ ถ้าคิดว่าผมใช้ไม่ได้อะเออลองมานอนกับผมดู <laughs> รับรองอะ เออ ใช้ผมไปเอาน้ำอะผมจะเอากาแฟให้เลย อืม เอาจริงๆ ใช้ได้ ผมอะ ผมไม่ขี้ค้านนะเออ ผมไม่ขี้ค้าน ผมขยัน อืม ใช้อะไรผมไปหมดอะ เออ แต่อย่าใช้ให้ผมไปอย่างอื่นนะ เออ ใช้ให้ผมไปในทางที่ดีผมไปนะ ใช้ให้ผมไปในทางที่ไม่ดี ผมไม่เอา เออ ผมไม่ชอบ ผมชอบสิทธิ์จลุด <laughs> สิทธิ์จลุดสุดจริต <laughs> โอ้ sorry นะครับ อืม เออ โอ้ วันนี้เออ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะ เพราะว่าที่เข้ามาติดตาม ติ๊กกระตอกกระตอกกระติกเออ <laughs> ถึงผมจะชั่วจะเลวเนาะเออ มันก็เป็นแค่บางลีลานู่นนี่นี่นั่นอะเป็นแค่การแสดง อืม บุคลิกของผมอะมันไปหลายแบบอะเออ แบบผู้หญิงก็ได้ แบบผู้ชายก็ดี เออ แบบตุ๊ดแบบเกย์แบบอะไรก็ เออ แล้วแต่แล้วแต่ เอฟ ซี ขอมา <laughs> แล้วแต่ เอฟ ซี ขอมานะ ให้เป็นหญิงก็ได้ ให้เป็นชายก็ดี <laughs> ให้เป็นผัวเขาเมียเขาก็ได้เด้โอ้ย เออ ให้เป็นผัวเขาเมียเอ้ยให้เป็นผัวเขาก็ได้ ให้เป็นเมียเขาก็ได้เด้โอ้ดเงืดไหลเด้อืม เออ มันคาแต่สิเออมันคาแต่สิหลุดแหมเออเอามันคาแต่จะหลุด <laughs> คันอื้ออื้ออื้อแล้วมันบ่ยอมหลุดเดี๋ยวหลุดด้วยก็บ่โดนหรอกมันอย่าหลุดนะจ๊ะเออเอาขาลัดไว้หุ่นละย่านมันหลุด <laughs> เออ วันนี้ผมไม่มีอะไรมากนะเพราะว่า ต้องเอ้ย มันนั่น อันนี้คอมันแห้ง พอบังเอิญผมก็แหกปากหลายโพด คอแห้งหลายเติบเนี่ยอืมว่าจะไปเอาน้ำมาดื่มสักหน่อยอ่ะ เอ่อ เอ่อมีผู้สาวถามมาหลายเติบ เอ่อผู้สาวถามมาหลายเติบแล้วก็ มีเอ่อ ผู้ชายเออผู้ชายก็ถามมาหลายเติบตกลงแล้วผมเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเออเป็นตุ๊ดหรือเป็นเกย์เป็นอะไรสักอย่างอะแหละ เออผมไม่ได้เป็นอะไรฮะผมเป็นคนเออเป็นคน แต่ว่า ผมเป็นคนที่ชอบ ชอบสนุกเออชอบสนุกเออ ผมไม่อยากทุกข์อ่ะเออ บังเอิญเป็นคนที่ชอบสนุกไม่มีอะไรมากมายเออไม่มีอะไรมากมาย วันนี้เออ สาวแก่แม่ไม้อ่ะต้องการเห็นผมเนี่ยออกมาสักหน่อยนะเออ อยากเห็นความหล่อความเท่ของผมคือวันนี้ผมไม่ได้แก่มากมายนะครับผมอายุประมาณ เออ น่าจะ สามสิบต้นๆนะครับเออแล้วแต่จะสามสิบปลายๆเท่าใดก็แล้วแต่นะเออคิดเอาเอง เออวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะเออ มันเป็นเอกลักษณ์ของผมนั่นแหละเออเวลาที่ผมเป็นมาดแมนถึงผมไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเออ คำพูดของผมมันไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างกายผมก็ไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแค่บุคลิกนิดหน่อยเออนิดหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีแบบว่า กวนประสาทคนอื่นบ้างอะไรบ้าง อ่ามันมันเป็นแค่การแสดงมันเป็นแค่ ความสนุกความคลายเครียดเป็นอะไรก็ได้คือความสามารถของเราเออ ความสามารถพิเศษส่วนตัวเออพรสวรรค์ส่วนตัวของผมเลยแหละเออ ไปผู้หญิงก็ผัวหลาย <laughs> โอ้โห เออเป็นผู้ชายก็เมียเยอะอ่ะจะให้ทำยังไงแต่ไม่ได้หมายความว่าผมไปจึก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 นะเออ บ่ได้หมายความว่าสิไปซ้ำซ้อนซ้อนซ้ำนะครับเออเออหมายความว่า <coughs> แฟนนะนะอืม ผัวเขาเมียเขาน่ะ เขามาเป็นอ่าเป็นหมู่เป็นหมู่ทาง เอฟ ซี เออเป็นเพื่อนทาง เอฟ ซี เป็นเพื่อนทางแฟนคลับอะไรประมาณนั้นเออ ฟังบางทีผมก็มีมุกบ้างนะถึงผมจะไม่ได้ฟังมุกแต่บางทีผมก็มีมุกบ้างอะไรบ้างก็ไม่ต้องถือสา อยากจะบอกว่าวันนี้ออกพรรษา ขอให้อ่า เอฟ ซี ทุกคนอ่ะทั่วโลกอาณาจักรอ่ะ พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีเงินทอง มีความรักอันงดงามขอให้มีอะไรดีๆใหม่ๆนะเออทุกคนเลย โดยเฉพาะผมด้วยเออขอให้ผมเนี่ย เออ เออมี เอฟ ซี ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม ซึ่งกันและกันนะเออผมก็ไม่ได้เคยเห็นแก่ตัวนะ เอฟ ซี คนไหนกดมาปุ๊บอ่าถ้าผมมีเวลานะผมก็จะกดให้ปั๊บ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 เลยเออ ถ้า เอฟ ซี คนไหนกดมาแล้วเนี่ยเอออย่าน้อยใจนะ คุณกดมาตอนนี้นะบางทีผมยังคาราคาซังทำงานอยู่ หรือว่าอาจจะขับรถอยู่ทำธุระอย่างอื่นไม่มีเวลากดตอบกดตามเออก็ไม่ต้องน้อยใจเออเพราะว่า ผมเป็นคนที่ ใครจอดมาผมก็จอดกลับบางคนจอดมาดอกเดียวนะให้หัวใจผมอะ ผมเนี่ยตามไล่โดดดไม่สามก็สี่ไม่สี่ก็ห้าอ้ออ้ออ้อเลยนะอืม เพราะว่า บางที เวลามันไม่เหมือนกัน ผมอยู่นอร์เวย์อ่าบางทีก็เป็นเวลา ซึ่งต่างแต่ละประเทศอะบางทีก็ประเทศนั้นตื่นแล้วบางทีผมนอนอยู่อะบางทีคุณกดหัวใจมาให้ผมผมนอนก๊อกก๊อกอยู่ผมก็ไม่มีเวลาเวลาเออพอผมตื่นขึ้นมาเห็นหัวใจปิ๊งปิ๊งเออมีความสุขเหลือเกิน ผมก็พยายามตุ๊ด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 ให้ทุกคนเออให้ทุกคน ไม่มีหรอกนะว่า จะไม่ส่งให้นอกจากจะคุณปิดกั้นผมเอง ผมก็เลยไม่ได้หัวใจตอบกลับคืนให้คุณอะไรประมาณนั้นอืม อ่า คนที่ เล่นติ๊กกระตอกกระตอกกระติ๊กเล่นเฟซเล่นไลน์ อ่าเล่นอะไรก็แล้วแต่นะในการเล่นอะไรก็แล้วแต่นะอืมก็เราก็จะไม่ว่ากันเพราะว่า เราให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ความสามารถของแต่ละคนบางคนก็ไม่อยากจะไปซีเรียสต่างๆนานา บางคนเขาก็ไม่อยากจะไปหมกมุ่นกับเอ่อ โควิดบางทีก็ไม่อยากไปหมกมุ่นกับการเมืองบางทีเขาก็ไม่อยากจะไป หมกมุ่นกับสิ่งที่มัน หลายๆอย่างอะนะเขาก็เลยเออมาติ๊กมาต๊อกมาต๊อกมาติ๊กเออคนที่ ชอบสนุกคนที่ชอบสนุกอ่ะเขาก็ชอบ ผมก็ชอบนะชอบสนุก ชอบสนุกทางเฟซทางไลน์ผมก็ชอบชอบสนุกทางเรื่องต่างๆนานาผมก็ชอบเออ โดยเฉพาะอืมอืมอืม <laughs> โอ้ <coughs> ไม่ต้องถือสา ถ้าถือสาถ้าถือสาผมแล้วนะจะเหงา <laughs> เหงาหรือว่าคิดฮอด จึงโทรมาจอดหน้าเบอร์ของผมด้วยเนาะเออ <laughs> เออไม่ต้องป่านนั้นดอกอ่าไม่ต้องป่านนั้นดอกผมหยอกซื่อๆเออแค่กดหัวใจให้ซึ่งกันและกันก็พอเออ เพราะว่าโทรมาบางทีก็ เราก็ไม่รู้จักกันอ่ะเออใครโทรมาว่าเอ้ยไม่รู้จัก เออส่งหัวใจมาให้กันดีกว่านะเออ คุณส่งหัวใจมาให้ผม ผมก็จะส่งหัวใจไปให้คุณ เออ คุณบอกคิดฮอดผม แต่ผมก็จะบอกคิดฮอดคุณ ถึงคุณไม่คิดฮอดผม แต่ผมก็คิดฮอดทุกคนที่ ให้หัวใจผม อืม เพราะว่าถ้าคุณไม่ชอบผมแล้วคุณก็คงไม่ยกหัวใจมาให้ผมหรอกมั้ง <laughs> โอ้ เพราะฉะนั้นคุณ รักผม คุณถึงให้หัวใจผม เออ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เออไม่ต้องซีเรียสอ่ะอืม ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่า เออ มันก็มีบ้างแหละคนเรามันอยากหยอกนะเอาผมเป็นคนที่ชอบหยอกนะเออหยอกนิดหยอกหน่อยหยอกนิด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 หยอกนิดหน่อยก็ยังดีเออประมาณนั้น เพราะว่า เออ ทุกวันเนี่ยมันเป็นโลกออนไลน์อืมมันเป็นโลกออนไลน์ทำอะไรก็ได้ ทำให้เรามีความสุขทำให้เพื่อนฝูงมีความสุขเอ่อ ทำให้ทุกคนเขามีความแบบ อะไรอ่ะ อืมกำลังใจอ่ะ อืม ถึงเราไม่ได้เป็นเพื่อนครอบครัวเดียวกัน แต่เราเป็นกำลังใจให้กันและกัน ตลอดไป อ่านอนหลับฝันดีนะครับ วันหน้าเจอกันใหม่ เพราะว่า หัวใจของผม ขอมอบวันออกพรรษา ให้ เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลก ขอให้คุณมีความสุข ขอให้ทุกคนอ่า Facebook TikTok YouTube ได้ยอดไลค์ยอดแชร์ หัวใจหลายๆกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ อืม บ่ต้องเอาอหยังดอก เอาเข้าความแข็งแรง แล้วก็ เงินนะมันต้องการอยู่แล้ว เออ ก็ขอให้คุณ ร่ำรวย อืม ร่ำรวยเงิน อืม ส่วนแก้วแหวนเงินทองบ้านรถนั่นแล้วแต่ที่เจ้าสิไปเลือกเอา ให้แต่ขอให้มีเงิน สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแห้งกันสุขึ้น ตืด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 เออซ้ำนี่ก็ พอแห้ง เออบ่ต้องการหยังหลาย ขอหลายมันบ่ได้ ขอหน่อยๆนั่นแหละ อืม มันจังได้ อืม ขอหัวใจ ให้ผมด้วยนะ คุณกดเข้าไป เฟซแล้วก็ตึกส่งหัวใจมาให้ผม ดวงน้อยๆแดงๆสักหนึ่งดวงก็ได้ เออ กดหลายๆมือเด้มือหนึ่งกดหัวใจ มือหนึ่งกดนิ้วโป้ง เออหันละบ่มีหยังดอก คนเราก็มีอยู่แค่นี้แหละ นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ I love you ทุกคนทุกคนทุกคน บายบาย พ้อกันคือเก่าถึงเฮาบ่ได้เว้า ก็ยังเจอกันทาง TikTok เออ เอาผมเป็นคนที่สนุกเออ บายบายนะ